สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจพี่ปอเปิลนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่ติดตาม เราทางช่องทาง YouTube นะคะ Pople Channel นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะคะ วันนี้เรามารีวิววิกผมให้ชมกันค่ะ ก่อนใส่วิกอย่าลืมใส่เน็ตนะคะ นี่เลยพี่ปอเปิลนะคะมารีวิววิกผมสวยๆนะคะ เป็นงานพรีเมียมใส่สวยมากนะคะ อันนี้พี่ปอเปิลเองนะคะ ใส่ก่อนที่เราจะใส่วิกนะคะ เราก็ต้องใส่เน็ตเก็บผมให้ถูกวิธี อันนี้เราใส่เป็นวิกผมตัวในแบบที่เราขึ้นก่อนหน้านี้ให้ชมแล้วนะคะ เป็นทรงเดียวกันเลยค่ะ เป็นงานไฮไลท์สวยมากตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ สีฟ้าอมม่วงนะคะ ลูกค้าเป็นงานพรีเมียมสระได้รีดได้ได้ได้นะคะ ทนความร้อนสูง เป็นงานที่สั่งผลิตมาโดยเฉพาะนะคะ เป็นไหมที่มีคุณสมบัติพิเศษยิ่งใช้ยิ่งสวยค่ะ วิกผมร้าน Pople Wig เนาะเรามีหน้าร้านอยู่ที่ศูนย์การค้าห้างเยสบางพลีนะคะ ที่ที่นี่จะเป็นร้านขายโซเชียลเป็นหลักนะคะ แต่ว่าที่หน้าร้านเราก็จะมีสินค้าเยอะแยะมากมายเลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆเรานะคะ ก็แวะมาเลือกที่หน้าร้านได้นะคะ ห้างของเราจะอยู่ติดเส้นเทพารักษ์ค่ะ กม ยี่สิบสองจุดห้า สมุทรปราการนะคะ จะอยู่ตรงเคหะเมืองใหม่บางพลีนะคะ ก่อนถึงสี่แยกจะมีสะพานลอยหนึ่งสะพานลอยนะคะ เราก็จะอยู่ตรงตลาดที่เป็นใหญ่ๆนี่แหละค่ะ มีร้านวิกผมร้านเดียวที่ใหญ่ที่สุดในนิคมอุตสาหกรรมบางพลีเป็นทรงเดียวกันเลยนะคะ นี่จะมีอยู่สองเฉดสีนะคะ ทูโทนสวยมากค่ะ ทรงสวยเป็นหน้าม้าแล้วก็สามารถที่จะรีดถักเปียม้วนเพิ่มอะไรได้หมดเลย สินค้าของเรามีเยอะแยะมากมายนะคะ หลากหลาย มีทั้งวิกผมหญิงชายนะคะ hairpiece หางม้าแล้วก็มีตัวเป็นทั้งรุ่นหนีบและโบผูกนะคะ มีเยอะแยะมากมายเนาะสนใจสินค้านะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก แปด แปด เก้า สาม จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของร้าน Pople Wig นะคะ โทรมาสอบถามกันได้ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ P O P L E แปด แปด เก้า เก้า ค่ะ แอดมาสอบถามขอดูแบบได้ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้กับลูกค้าแฟนเพจทั่วประเทศค่ะ สนใจทักแชทและกดติดตามเราไว้เลยนะคะ